ชื่อหนุ่ย ภัทรพิชาปันหมู บัณฑิตรุ่นที่สองของ พี ไอ เอ็ม คณะบริหารธุรกิจค่ะ เริ่มต้นเนี่ยก่อนที่จะมาทำของตัวเองก็มีช่างเจ้าของร้านร้านหนึ่งเขาแนะนำบอกว่าอ๋อไปเป็นช่างที่ร้านพี่ไหม ก็ไปเลยทำไมต้องตัดผมใช่ไหมคะ มันมาด้วยตัวของมันเอง พอไปเสร็จเรียนเสร็จอ้าวชอบเฉย ตัดไปตัดมาอ้าวเป็นเฉย <laughs> ถนัดเฉยสามเดือนโดยประมาณ ที่ พี ไอ เอ็ม โหยถามว่าตอบโจทย์ความสนใจไหมนั่นคือมากเลยต้องใช้คำนี้ <laughs> เพราะว่าส่วนตัวหนุ่ยชอบงานบริการนะคะอยู่เซเว่นก็เลยรู้เลยว่าเออแบบ งานบริการคือน่าจะใช่แล้วล่ะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองไปเรียนเพราะว่าเขา จริงๆสนใจตรงที่ว่าเขาให้เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย จริงๆมันใช้ได้หลายวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการส่วนหน้าร้านปรับใช้ได้หมดเลยตั้งแต่หนุ่ยทำงานที่เซเว่นกับการใช้ชีวิตก็ปรับใช้ได้หมดเลยรวมมาถึงจนจนถึงที่ร้านเนี่ยค่ะการคิดโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลย ก็ตรงเลยไปเรียนเขาก็สอนทุกอย่างที่เราจะต้องนำมาใช้ที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะเรียนที่ พี ไอ เอ็ม มันมีประสบการณ์เยอะมากคือเราจะมีทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่สำคัญกับการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็การที่เราจะมาเป็นเจ้าของกิจการเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะตัวหนุ่ยเองเนี่ยหนุ่ยได้จากตรงนั้นมาเยอะมากเอาง่ายๆถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนหรือว่าเราไม่ได้ผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาเราจะคิดไม่ออกว่าเอ้ยจะต้องทำยังไงต่อไปตรงไหนต่อแต่คือ อย่างมามาทำของตัวเองแบบนี้ค่ะเราก็ได้ไอเดียจากที่เราทำงานที่ร้านจากที่เราเรียนแบบนี้ค่ะ